สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมไข่นกกระทานะคะ พองๆกรอบๆอร่อยอร่อยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนแรกให้เราเริ่มจากการนึ่งมันค่ะ วิก็ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เราจะใช้ไฟกลางในการนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นมันเทศที่วิได้ล้างสะอาดแล้วก็ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ จะได้สุกไวใช้ในปริมาณสามร้อยกรัม นึ่งเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีหรือจนกว่าจะสุกค่ะนึ่งมันสุกแล้วก็ให้เรารีบเอามาบดทั้งๆที่ยังร้อนๆเลยค่ะ จะได้บดง่าย ใช้เป็นตัวบดตัวนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีใช้ส้อมบดได้ค่ะอ่ะ ระยะเวลาที่นึ่งมันเนี่ย ยี่สิบ นาทีพอดีเลยนะคะ บดได้เลย พอบดละเอียดดีแล้วก็ให้เราใส่แป้งมันสำปะหลังลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม ใช้มือขยำทุกอย่างให้เข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้วเนี่ยให้เราใส่หัวกะทิกล่องลงไป ห้าสิบ กรัม แล้วนวดได้เลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะเป็นก้อนเดียวกัน อยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้ ตอนนี้แป้งก็ได้ที่แล้วนะคะ อยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้แล้ว ก็ให้เราหยิบขึ้นมาปั้นได้เลย คลึงให้เป็นลูกกลมๆ นี่ค่ะ แค่นี้พอ ขนาดเนี่ยตามความต้องการเลยนะคะ นึกถึงขนมไข่นกกระทาที่เราเคยซื้อรับประทานนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆจนหมด ปั้นเสร็จแล้วค่ะ ได้ทั้งหมด ห้าสิบสอง ลูก ในถาดเนี่ยวิก็ไม่ได้โรยแป้งนวลอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ติดถาดค่ะ นำไปทอดกันได้เลย ให้เราตั้งกระทะน้ำมัน ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการทอด วันนี้วิใช้น้ำมันถั่วเหลือง ใครจะใช้เป็นน้ำมันปาล์มก็ได้นะคะ ใส่ลงไปก็เยอะประมาณนี้แหละค่ะ ดูให้ท่วมไข่นกกระทาค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็หย่อนไข่นกกระทาลงไปได้เลย กระทะที่ใช้เนี่ยวิใช้เป็นกระทะก้นลึกค่ะ หย่อนลงไปแล้วก็ให้เราคนนะคะ คนได้เลยค่ะ คนตลอดค่ะ อย่าหยุดมือเขาจะได้เหลืองทั่วๆกัน คนไปได้สักแป๊บหนึ่งแป้งเริ่มเซ็ตตัว เราก็ใช้วิธีการทอดแบบคลึงๆกดๆได้เลยค่ะ กดแรงได้เลยนะคะ แป้งจะได้พองๆกรอบๆค่ะ แล้วก็เวลาเสร็จแล้วเนี่ยแป้งจะไม่เหี่ยวด้วยค่ะเราจะทำวิธีนี้คลึงกดแบบนี้ไปจนกว่าไข่นกกระทาของเราจะสุกเหลืองกรอบได้ที่เลยนะคะ พอสีเหลืองกรอบได้ที่แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เอาขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย อย่าให้เหลืองมากไปกว่านี้นะ เดี๋ยวเขาจะดูเกรียมค่ะ จะลงกระทะต่อไปก็ให้เราช้อนกรองเอาเศษแป้งออกก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง ห้าสิบสอง ลูก เดี๋ยวพักไว้ให้เย็นตัวลงให้สนิทแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อันนี้เนี่ยที่ลงตั้งแต่กระทะแรกๆก็ไม่มีความเหี่ยวเลยนะคะ พองกลมสวยเหมือนเดิมเลย ไม่เหี่ยวเลย เริ่มอุ่นๆแล้วเดี๋ยวเราลองชิมเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะก็จะกวงประมาณนี้ค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ กรอบดีนะคะ พองกรอบนุ่มด้านใน แต่ว่าวันนี้วิลืมใส่เกลือค่ะ ก็เลยไม่ค่อยกลมกล่อมนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่เราใส่น้ำตาลทรายอ่ะให้เราใส่เกลือป่นลงไปด้วยครึ่งช้อนชาค่ะอ่าวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ